เอ๊ะ ผู้เล่นคนนี้ของทีมไทย สัปดาห์แรกอยู่ในตัวสำรองนี่ ว้าว แม้ว่าจะเป็นเซตเตอร์ที่แตกต่างออกไปแทนที่จะเป็นพรพันธ์แต่มันก็บ้าไปแล้วจริงๆ เซตหนึ่งบ้าไปแล้ว อันนี้เป็นแฟนจากเกาหลีนะคะ แอดมินคิดว่าเขาน่าจะพูดถึงน้องนุกนิกอะค่ะ ต้องชมน้องนุกนิกแน่ๆเลย เช่นเคย บราซิลแข็งแกร่งมาก แต่เกิดอะไรขึ้นกับไทย พวกเขาดีมากเมื่อ สอง ปีที่แล้ว วันนี้เซตสามบราซิลอ่านบอลเราออก แล้วก็นำแต้มห่างแบบยาวๆ ก่อนที่จะชนะเราไป แอบเสียดายเซตแรกสาวไทยเล่นดีมาก แต้มนำมาตลอด แต่บราซิลใช้ความเก๋าชนะแซงเราไป และบราซิลยังไม่แพ้ใครเลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ หกแปด Comment Channel นะคะ ตอนนี้เราก็ทราบผลแล้วนะคะว่าบราซิลชนะเรา สามต่อศูนย์ เซตเลยนะคะ เอาเป็นว่านักตบสาวไทยของเราเจอกับบราซิลในเกมนี้นะคะ สาวไทยของเราต้านไม่ไหวแพ้ สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า สิบสี่ต่อยี่สิบห้า และ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งในเกมการแข่งขันเนี่ยค่ะ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสัปดาห์ที่สอง กลุ่มสาม นัดที่สี่ ซึ่งเป็นนัดสุดท้าย ณ สนามกาแล็กซี่อารีนาเขตบริหารพิเศษมาเก๊านะคะคุณผู้ชมคะ แอดมินเนี่ยอยากจะชวนคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ เท้าความไปนิดนึงค่ะว่าทั้งสาวไทยและบราซิลเนี่ยเคยเจอกันหลายครั้งเลยนะคะ สาวไทยเคยเอาชนะบราซิลได้เป็นครั้งแรกนะคะ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด ครั้งนั้นเนี่ยเป็นรายการเวิลด์กลางปีที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ สาวไทยของเราเนี่ยนะชนะบราซิลแบบเหนือๆเลยนะ สามต่อศูนย์ เซตนะคะ ซึ่งในในนัดนั้นเนี่ยค่ะเป็นยุคที่โค้ชด่วนคุมทีมนะคะสำหรับรายการ Nation League VNL เนี่ยค่ะจัดเป็นครั้งแรก สองพันสิบแปด เป็นปีแรกนะคะ เราก็เรียกว่าแพ้บราซิลมาตลอดเลย ซึ่งเราเจอกันหลายครั้งนะคะ เรียกว่าแทบจะทุกปีเลย เราก็ไม่เคยเอาชนะบราซิลเลย จนมาถึงล่าสุดเนี่ยแหละค่ะ ก็เรียกว่ายังแพ้บราซิลแบบคงเส้นคงวานั่นเองนะคะ คุณผู้ชมคะ เรามาดูสถิติของไทยและก็บราซิลกันบ้างนะคะหลังจบการแข่งขันรายการนี้ไทยอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตาราง ซึ่งเรียกว่าสู้กับบราซิลที่ยังแบบไม่เคยแพ้ใครเลย เรียกว่าเขาชนะ เจ็ด นัดรวดเลยนะ เขามี สิบเก้า คะแนน และตอนนี้บราซิลยังเป็นอันดับที่สอง ของตารางในรายการนี้นะคะ และถ้าเป็นอันดับโลกเนี่ยค่ะ ไทยเราอยู่อันดับที่ สิบสาม ของโลกเหมือนเดิมค่ะ ส่วนบราซิลก็อยู่อันดับที่สอง ของโลกเหมือนเดิมเช่นกัน ซึ่งถ้าเราจะเปรียบเทียบทั้งรายการแล้วก็ระดับโลกเนี่ยนะคะต้องบอกว่าทีมเราก็เหนื่อยนะคะ เพราะว่าบราซิลเนี่ยเป็นทีมแข็งระดับต้นๆของโลกเลยนะคะ เรามาดูสถิติของเกมนี้ทั้งสองทีมกันนะคะ ตบไทยเราได้ สามสิบเจ็ด บราซิลได้ สี่สิบสอง บล็อกไทยเราได้ สี่ บราซิลได้ สิบสอง เสิร์ฟเอสไทยเรา ศูนย์ บราซิลได้ ห้า และคะแนนที่ได้จากคู่แข่งเล่นเสียเอง ไทยได้ สิบสอง บราซิลได้ สิบหก ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ บราซิลเขาทำได้ดีกว่าของไทยเราหมดเลยค่ะ และหลังจบรายการนี้นะคะ เรามาดูผู้ทำสกอร์สูงสุดของไทยในนัดนี้นะคะ บุ๋มบิ๋มชัชชุอร สิบสี่ คะแนน บีมพิมพิชยา หก คะแนน เตยหัตถยา ห้า คะแนน และแนนทัดดาว สี่ คะแนน ส่วนผู้ทำสกอร์สูงสุดของบราซิล คือกาบี้ สิบสาม คะแนน ไทนาล่า สิบสอง คะแนน และไดอาน่า สิบเอ็ด คะแนนค่ะ คุณผู้ชมคะ สรุปสนาม สอง นะคะ เราทำได้ตามเป้าก็คือชนะ สอง แพ้ สอง โดยเราชนะฝรั่งเศสและโดมินิกัน และแพ้จีนกับบราซิลนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะ และหลังจบเกมเนี่ยมีคอมเมนต์จากแฟนต่างชาติเยอะมากเลย อยากให้คุณผู้ชมมาฟังคอมเมนต์จากแฟนๆต่างชาติกันบ้างค่ะ เริ่มจากเกมที่ดีของบราซิล เกมที่ดีของไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ บราซิลแสดงศักยภาพของทีมอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมา เอ๊ะ ผู้เล่นคนนี้ของทีมไทย สัปดาห์แรกอยู่ในตัวสำรองนี่ ว้าว แม้ว่าจะเป็นเซตเตอร์ที่แตกต่างออกไป แทนที่จะเป็นพรพันธ์ แต่มันก็บ้าไปแล้วจริงๆ เซตหนึ่งบ้าไปแล้ว อันนี้เป็นแฟนจากเกาหลีนะคะคอแอดมินคิดว่าเขาน่าจะพูดถึงน้องนุกนิกอะค่ะ ต้องชมน้องนุกนิกแน่ๆเลย คอมเมนต์ต่อมา แม้ไทยจะแพ้เซตแรกแต่แนวรับและบอลเร็วก็ยังดี น่าเสียดายเซตที่สอง ผลงานของไทยเริ่มตกต่ำลง จงรักษาความกระตือรือร้นของคุณไว้เพื่อประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ สเต็ปต่อไปเมืองไทยจะสวยงาม คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ปัญหาของประเทศไทยคือสตาฟโค้ชไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทั้งหมด พวกเขาควรจะได้เซตแรก ยังคงรักและสนับสนุนทั้งสองทีม โอ้โห อันนี้ก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่คนไทยยังพูดถึงอยู่นะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ตัวไม่สูงและทักษะทางเทคนิคไม่สามารถผ่านกองหลังบราซิลได้อีก ทีมบราซิลจึงเปลี่ยนเกมการเล่นในแต่ละนัด ยินดีกับบราซิล และหวังว่าทีมไทยจะสร้างสิ่งใหม่ๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ แม้ว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ดี แต่ก็มีช่องว่างเมื่อเปรียบเทียบกับความแข็งแกร่งด้านกีฬาของบราซิล อันนี้เป็นคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวจีนนะคะ สาวไทยตื่นเต้นกับคะแนนมากเกินไป สำหรับคอมเมนต์นี้นะคะ แอดมินคิดว่าเขาน่าจะหมายถึงว่าสาวไทยของเราอะค่ะ มีความกังวลกับคะแนนมากเกินไปนั่นเองค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ผู้เล่นของทีมไทย หก คนแรกยังเล่นแบบเดิม หวังว่าจะได้เห็นหน้าใหม่ ความสามารถใหม่ๆบ้าง อยากให้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป และอันนี้ล่ะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นแบบเขาไหมคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ในฐานะแฟนวอลเลย์บอลบราซิลสุดหัวใจฉันอยากเห็นประเทศไทยกลายเป็นพลังแห่งวอลเลย์บอลโลกสักวันหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาค่ะประเทศไทยมีศักยภาพมากมายที่นี่ในบราซิลเรารักทีมไทยและแฟนๆของพวกเขาที่ให้ความเคารพทีมบราซิลมาตลอด อันนี้เอ่อเป็นแฟนๆวอลเลย์บอลทีมบราซิลนะคะที่เขาชื่นชม คอมเมนต์ต่อมาค่ะเช่นเคยบราซิลแข็งแกร่งมากแต่เกิดอะไรขึ้นกับไทยพวกเขาดีมากเมื่อสองปีที่แล้ว โอ้โหอันนี้นะคะเอ่อมีความรู้สึกแบบว่าเหมือนเสียดายความสามารถความแข็งแกร่งของเราอะค่ะคอมเมนต์ต่อมาค่ะในฐานะชาวบราซิลมันยากมากสำหรับฉันที่จะไม่เชียร์บราซิลแต่เนี่ยมันเป็นเกมที่ฉันรู้สึกแย่จริงๆฉันรักทีมไทยฉันหวังว่าจะได้เห็นสาวๆในเกมมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาค่ะไม่มีฐานแฟนคลับใดเป็นมิตรเท่ากับคนไทยทั่วโลกฉันหวังว่าทีมของคุณจะแข็งแกร่งขึ้นและแข่งขันได้มากขึ้นกอดจากบราซิลโอ้โห คอมเมนต์นี้นะคะทำให้แอดมินอ่านแล้วใจฟูเลยอะค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สนามที่หนึ่งและสองเนี่ยจบไปแล้วนะคะอยากชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกันนะคะว่าระหว่างสนามที่หนึ่งกับสนามที่สองเนี่ยสาวไทยเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างเอ่อเล่นดีขึ้นไหมแล้วก็เอ่ออยากให้พัฒนากันตรงไหนนะคะอยากให้สาวไทยของเราเนี่ยนะคะเขาปรับปรุงเรื่องอะไรกันบ้างและอยากเห็นอะไรในสนามที่สามค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับโปรแกรมครั้งต่อไปของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ที่เป็นสนามสาม ก็คือที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงกลุ่มห้าระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก มิถุนายนนี้นะคะซึ่งนัดต่อไปสาวไทยของเราจะเจอกับสาวตุรกีในวันที่ สิบสอง มิถุนายนเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะรักสาวไทยเชียร์สาวไทยต้องติดตามอย่าพลาดนะคะและสุดท้ายค่ะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Comment Channel ด้วยค่ะไปละสวัสดีค่ะ